ความเคลื่อนไหวที่ศาลรัฐธรรมนูญคราวนี้หนักเลย คุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานนะครับศาลรัฐธรรมนูญมีมติให้พ้นสมาชิกภาพสสหลุดจากตำแหน่งรองประธานสภามีผลทันทีตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับช่วงนี้ชมคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญครับ
และวินิจฉัยว่า สมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของผู้ถูกร้องสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ วรรคสาม นับแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยคือวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และให้ถือว่าวันที่ศาลรัฐธรรมนูญอ่านคำวินิจฉัยให้แก่คู่กรณีฟังโดยชอบตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา เจ็ดสิบหก วรรคหนึ่ง ที่บัญญัติให้คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญมีผลในวันอ่าน คือวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งว่างลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้า วรรคหนึ่ง อนุหนึ่ง ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยสอง และให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของผู้ถูกร้องมีกำหนดเวลา สิบ ปีนับแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัย
โดยศาลรัฐธรรมนูญนะคะออกนั่งบัลลังก์อ่านคำวินิจฉัยในคดีที่ฝ่ายค้าน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คนร้องเรียนว่านายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน สสเชียงรายพรรคเพื่อไทยและรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งมีพฤติกรรมเอื้อประโยชน์ให้ตนเองด้วยการแปรยติงบประมาณเข้าสู่พื้นที่ตนรวม สาม โครงการรวมวงเงิน หกสิบเก้า ล้านบาท ซึ่งศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่านายพิเชษฐ์มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงและโดยอ้อมกับการใช้งบประมาณซึ่งเป็นการฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ วรรคสอง ศาลจึงมีคำวินิจฉัยให้คุณนายพิเชษฐ์สิ้นสุดสมาชิกภาพสสมีผลทันทีนับแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมทั้งให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นเวลา สิบ ปีนะคะ นอกจากนี้ยังถือว่าตำแหน่งสสเขตที่ว่างลงต้องมีการออกพรดเลือกตั้งซ่อมภายใน สี่สิบห้า วันนับจากวันที่ศาลวินิจฉัย ซึ่งในการพิจารณาวันนี้นะคะทางคุณพิเชษฐ์ไม่ได้เดินทางมาศาลด้วยตนเองค่ะแต่ว่ามอบหมายให้กับนายเมธีใจสมุทรเป็นผู้แทนมารับฟังคำวินิจฉัย
สรุปคุณพิเชษฐ์หลุดเก้าอี้สสนะครับถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองสิบปีต้นเหตุเนี่ยมาจากการใช้อำนาจแปลงงบประมาณ
ค่ะ ค่ะ
เอื้อประโยชน์ให้ตนเองแล้วก็ศาลก็ตีความว่าเข้าข่ายละเมิดรัฐธรรมนูญ
อืม ค่ะ อืม
มาตราหนึ่งสี่สี่
ค่ะ
อย่างไม่มีข้อยกเว้นเขาที่เขาโดนเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งสิบปีเนี่ยมันจะไปอยู่ในรัฐธรรมนูญด้วยเท่ากับว่าในช่วงสิบปีหลังจากนี้
อืม ค่ะ
คุณพิเชษฐ์เนี่ยจะไม่สามารถดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้เลย
คือไม่ว่าจะตำแหน่งอะไรก็ตามรัฐมนตรี
ใช่เพราะว่าเป็นคุณสมบัติรัฐมนตรีสสสไม่ได้อยู่แล้วสวหรือว่าตำแหน่ง
อ่ะ ที่ปรึกษาได้ไหม
ต้องดูว่าที่ปรึกษาของนายกหรือที่ปรึกษานายกอีกต้องดูว่ามีเขียนอยู่ในกฎหมายหรือไม่แต่ว่ารัฐบาลก็
อ๋อ ค่ะ
ก็อยู่ในสภาวะที่เปราะบางไงตอนนี้ก็ไม่รู้จะอย่างไรนะครับอันนี้
อ่า เหมือนเหมือนทยอยโดนเก็บไปทีละคน
อ่าใช่แต่ว่า
เออ
มันเป็นผลมาจากรัฐธรรมนูญมาตราหกสิบมาตราหนึ่งสี่สี่เนี่ยเขา
ค่ะ อืม
อาจารย์มีชัยเนี่ยเขาเขียนไว้ว่าห้ามสสสวกรรมาธิการเนี่ยแปลงบเพิ่มลงในพื้นที่ตัวเองแต่ตัดงบได้นะ
อืม อืมอืมอืม
แต่เพิ่มเนี่ย
ไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอคะอ้าวแต่ว่ามันเป็นการเหมือนลงพื้นเสนองบเพื่อลงไปพัฒนาพื้นที่ของตัวเองอย่างนี้ก็ไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้เขาก็ห้ามไว้ อืม ไม่ได้ครับ
อ๋อก็คือถือว่าผิดรัฐธรรมนูญมาตราหกสิบ
ใช่ก็คุณพิเชษฐ์ก็
ของปีหกสิบ
เป็น รายล่าสุดที่โดนรัฐธรรมนูญสองห้าหกศูนย์นะครับประหารชีวิตสิบปี
ค่ะ ก็จะคืออยู่เบื้องหลังได้
อ่ะก็เดี๋ยวว่าว่ากันละกัน
ส่งตัวทงตัวแทนอะไรอย่างนี้ได้ สี่สิบห้า วันหลังจากนี้ที่จะมีการเลือกตั้งซ่อมก็อีกประมาณสักเดือนครึ่งกลางเดือนกร
สสเชียงราย
กลางเดือนกันยา
อ่าใช่ครับก็ไม่รู้ว่าจะยุบสภาหรือยังนะ ตอนนั้นนะเพราะว่า
หรือรอหรือรอไปพร้อมกันเลยไหม
เพราะว่าตอนนี้ไอ้เลือกตั้งซ่อมศรีสะเกษเขตห้าวันที่สิบสิงหากกตก็เลื่อนออกไปก่อน
ค่ะ ค่ะ อ่า
เออเพราะว่าสถานการณ์ชายแดน
ก็ไม่ได้เอื้ออำนวยให้เลือกตั้งอยู่แล้ว
ก็เดี๋ยวรอแล้วกัน
อืม
อีกสี่สิบห้าวันเลือกตั้งซ่อมสสเชียงรายนะครับแทนคุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานแล้วก็เลือกรองประธานคนใหม่เสริมเข้ามาอันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่สภานะครับ
ค่ะ